สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องลำพูนฟ้าใสชาแนลนะคะ วันนี้ก็ มา หาน้องลำพูนนะคะ มาดูลูกสาว สาวสวยของเรา นี่ค่ะ เพื่อนๆเยอะกันเลย อยู่ด้วยกันเยอะเลยนะน้องช้างนี่ ที่สวนนงนุชเขาก็จะอยู่กันแบบนี้นะคะ ในช่วงกลางวัน ระหว่างที่รอ รอนักท่องเที่ยว แต่ละเชือกร้องกัน เสียงดีทั้งนั้นเลย นี่ไปดูลูกสาวเรา ไหนเนาะลูกสาวเรา เอาลำพูน มาเร็ว นี่อยู่คู่กับหนุ่มผู้บ่าว <laughs> อยู่เฝ้าอยู่แพ็คคู่อยู่ประกบตลอดเลย นี่ค่ะ น้องลำพูนจ้าก่อนเร็ว อาจ้าก่อน จ้า นี่ ลูกสาวเราเดี๋ยวพี่ควาน นี่อยู่กับหนุ่มโอ้ยทำไม เหมือนหนุ่มไม่ค่อยสนใจลูกสาวเราเลย หนุ่มไม่สนใจลูกสาวเราเลย <laughs> ผู้บ่าว จะสามเดือนแล้วเนาะที่มาอยู่ที่นี่นะคะน้องลำพูน
มาแล้ววะ
สายโยก
เสียงน้ำเนี่ย เสียงน้ำเนี่ย ตอนรับอยู่ ไม่คือปากเลย
ลำพูนจ้า กระจกผู้เบา นู่นมดผู้เบา มดผู้เบาแล้วนี่ผู้เบานี่น้องยังรอเลยนะคะ เอ้ยวันนี้ไม่ ได้ มีกล้วยมาฝากลูกสาวเลยเนาะ ลูกสาว อยู่ที่นี่ก็เขาจะมีเวลากิน นะคะ กินหญ้าเหมือนเป็นเวลานะคะ ไม่ได้กินตลอดทั้งวันเหมือนเหมือนอยู่ที่เรา เพราะว่าต้องรักษาความสะอาดนะคะอยู่ที่อยู่ ต้องคอยฉีดน้ำรักษาความสะอาดตลอด นี่อู้นักท่องเที่ยวมาแล้ว
东南亚的象啊，有大大的象牙，那个是
ไอ้ทับก่อนยินละ
ที่นี่นักท่องเที่ยวเขาก็จะเยอะนะคะ แต่ว่าเขาไม่ได้มานั่งช้างเนาะเขามาชมสวน นี่ หิวไหมลูก หิวบ่ ไม่มีคนซื้อกล้วยให้กินเลยเนาะ ไม่มีคนซื้อกล้วยให้หนูกินเลย ลูกสาว ยืนโยก มีแต่คนเดินผ่าน มาแล้วมาแล้ว แม่แม่ท่านใดมาเที่ยวพัทยาหรือแวะเที่ยวสวนนงนุชก็แวะหาน้องลำพูนของเราได้นะคะ แวะมาหาน้องๆได้นะคะนี่ค่ะ แวะมาหาน้องๆได้นะคะ เออ อืม คึกคืนเหมือนเขาคึกคักตลอดเวลาเนาะช้างที่นี่ อ่า ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวพามาแวะเยี่ยมหาน้องลำพูนกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ